สวัสดีค่ะ ลูกค้าทุกท่านวันนี้นะคะ มาเจอกันที่ช่อง Lucky Home Samrong TV อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาลูกค้านะคะ มาดูการจัดสินค้าล็อตใหม่ของทั้งสองโซนนะคะ เราจะเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ พร้อมกันทั้งเสาร์และก็อาทิตย์นี้เครื่องเสียงของเรานะคะ จะเปิดขายสินค้าล็อตใหม่วันแรกนะคะ ในวันเสาร์ที่1นะคะ ในส่วนของกล้องจะเปิดขายสินค้าล็อตใหม่นะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 2 ค่ะ ตอนนี้นะคะจะพามาชมโซนเครื่องเสียงกันก่อนนะคะ ตามมาเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการคัดแยกนะคะ พวกสายแจ็คนะคะ ลูกค้าแล้วก็หูฟังต่างๆนะคะ อาจจะดูรกๆหน่อยนะคะ ลูกค้าเพราะว่าเรากำลังจัดสินค้านะคะ สินค้าของเรานะคะจะเป็นสินค้านำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะคะ เป็นสินค้ามือสองนะคะ จะใช้ไฟญี่ปุ่นเลยนะคะ เครื่องเสียงของเรานะคะ จะใช้ไฟ110นะคะ ก็จะมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ มี power amp นะคะ มีเทปวิทยุนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวจะแพนให้ดูสินค้ากันนะคะ เครื่องเล่นแผ่นเสียงก็มีนะคะ ลูกค้ามีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ลูกค้าสามารถรับชมตามภาพได้เลยนะคะ ภาพวิดีโอนะคะ สินค้าของเรานะคะ ถ้าลูกค้ามาซื้อที่หน้าร้านนะคะ ลูกค้าจะได้เช็คสินค้าด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านของเรานะคะมีบริการนะคะ ขายออนไลน์นะคะ สนใจสินค้าตัวไหนนะคะ สามารถแคปรูปนะคะ ส่งมาที่ LINE LH AUDIO ได้เลยนะคะ สามารถติดตามทางเพจ Facebook ก็ได้นะคะ LH AUDIO นะคะ รอบนี้นะคะ ลูกค้าโซนเครื่องเสียงของเรานะคะ ลงสินค้าใหม่นะคะ1ตู้คอนเทนเนอร์แบบเต็มๆนะคะ มีสินค้ามากมายนะคะ ให้ลูกค้าเลือกซื้อนะคะ โซนฝั่งนี้ก็จะเป็นโซนลำโพงนะคะลำโพงของเรานะคะ ก็จะขายเป็นคู่นะคะ สามารถ test ก่อนซื้อได้เลยนะคะ มีหลายยี่ห้อเลยไซส์เล็กถึงไซส์ใหญ่นะคะ มีหมดนะคะ ลำโพงแบรนด์ชั้นนำต่างๆนะคะ มีหมดนะคะ ไล่ตามไซส์เลย สินค้านะคะต้องเช็คก่อนซื้อนะคะ เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วนะคะ ไม่รับเปลี่ยนคืนทุกกรณีนะคะ ร้านของเรานะคะจะอยู่ที่ถนนรางรถไฟสายเก่านะคะ เส้นหลังอิมพีเรียลสำโรงนะคะโกดังของเราจะชื่อโกดัง Lucky Home สำโรงนะคะ search ตามชื่อได้เลย
โซนด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นโซนวิทยุนะคะ แล้วก็มีเครื่องเล่นญี่ปุ่นด้วยนะคะ เครื่องดนตรีนะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถสอบถามราคาได้นะคะ ที่ด้านหน้าแคชเชียร์เดี๋ยวต่อไปนะคะ พาไปดูแผ่นซีดี โซนด้านหลังของเรานะคะ ก็จะมีทั้งแผ่นซีดีนะคะ แผ่นเสียงแผ่นเลเซอร์ดิสนะคะ ขายเป็นชิ้นนะคะ ลูกค้าสามารถสอบถามราคาเพิ่มเติมได้ที่ด้านหน้าแคชเชียร์นะคะ ชอบตัวไหนนะคะ หยิบใส่ตะกร้านะคะ ไปสอบถามราคาเพิ่มเติมได้นะคะ ปกตินะคะ ร้านของเราเปิด 10 โมงเช้าปิด 6 โมงเย็นนะคะ ร้านนะคะ มีวันหยุด 1 วันจะหยุดทุกๆวันจันทร์นะคะ ลูกค้า
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ชื่นชอบเครื่องเสียงและเครื่องดนตรีนะคะ สามารถติดตามเพจนะคะเพจร้านได้เลยนะคะ จะเป็นเพจ LH AUDIO นะคะ อันนี้ถ้าลูกค้าสนใจนะคะ จะสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถ add ไลน์ได้เลยนะคะ จะเป็นไลน์นี้นะคะไลน์นี้สามารถสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในส่วนของกีตาร์และเบสนะคะ ก็มีเช่นกันนะคะที่ร้านนะคะ ส่วนมากนะคะจะนำมาประมูลนะคะ ตามเพจเลยนะคะ LH AUDIO นะคะ ลูกค้า เราจะมีการประมูลนะคะ ทุกวันอาทิตย์ของสัปดาห์เลยนะคะ แอมก็มีเช่นกันนะคะ จะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ ลูกค้า สำหรับลูกค้านะคะที่สนใจแอมนะคะ สามารถ test ไฟก่อนซื้อได้เลยนะคะ แอมของเรานะคะมีหลายยี่ห้อเลยนะคะ มีทั้งงานกล่องแล้วก็งานที่ไม่มีกล่องแบบนี้นะคะ เช็คก่อนซื้อได้เลยนะคะ ลูกค้าเดี๋ยวต่อไปนะคะ ไปเจอกันที่โซนกล้องค่ะตามมาเลยค่ะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โซนกล้องแล้วนะคะ นี่นะคะ ป้ายสีดำแบบนี้เลย โซนกล้องจะอยู่ติดกับตู้คอนเทนเนอร์ขายน้ำแล้วก็อาหารตามสั่งค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่อยากติดตามเพจ Facebook ของทางโซนกล้องนะคะ สามารถติดตามได้เลยนะคะ จะเป็นเพจ LH CAMERA นะคะ ด้านนี้นะคะ ในส่วนของ LINE นะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถ @LH CAMERA ได้เลยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ เรามาอยู่กันที่โซนกล้องแล้วนะคะโซนกล้องของเรานะคะ จะขายเป็นกล้องฟิล์มกล้องเก่ากล้องโบราณกล้องวินเทจนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ราคากล้องของเรานะคะ จะเริ่มต้นที่ 1,500 บาทนะคะ สินค้าร้านเรานะคะ ต้องเช็คเองนะคะ กล้องทะเบียนเลนส์แบบนี้นะคะ ราคาจะอยู่ที่ 4,000 บาทนะคะ ในส่วนของกล้องเปลี่ยนเลนส์ได้แบบนี้ราคาจะอยู่ที่ 3,500 บาทนะคะ ในส่วนของราคานะคะ ทางร้านไม่ได้ติดไว้ที่ตัวสินค้า แต่สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ ที่ด้านหน้าแคชเชียร์ถามก่อนได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะคะ ต่อมานะคะก็จะเป็นเลนส์ในส่วนของเลนส์นะคะ สามารถนำกล้องของตัวเองเข้ามาลองเลนส์ที่ร้านเราได้ด้วยนะคะ แต่ต้องแจ้งพนักงานให้ทราบนะคะ ในส่วนของเลนส์ที่ร้านนะคะ จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ 2,000 บาทนะคะ สามารถเช็คก่อนซื้อได้เลยนะคะ เช็คจนกว่าจะพอใจนะคะ แล้วก็ถามราคาด้านหน้านะคะ ถูกใจราคาค่อยซื้อไปก็ได้นะคะ ถามได้นะคะ ถามได้ทุกอย่างเลยนะคะ ในตะกร้าของเราแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ก็จะมีกล้องส่องทางไกลนะคะ มีหลายแบบมากเลยแบบตาเดียวแบบนี้ก็มีนะคะ ในส่วนของราคานะคะ มีราคาเริ่มต้นนะคะที่ 100 บาทนะคะ ถ้าเป็นกล้องส่องทางไกลของเรานะคะ แล้วก็ยังมีฝาปิดหน้าเลนส์ฝาปิดท้ายเลนส์ขายด้วยนะคะ ถูกมากนะคะ ฝาปิดหน้าเลนส์เริ่มต้นที่ 40 บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีสายคล้องกล้องนะคะ แบบนี้ก็แยกขายเช่นกันนะคะ ราคาเริ่มต้นนะคะที่ 40 บาทนะคะ แจ้งเป็นราคาเริ่มต้นนะคะ ไซส์ใหญ่แบบนี้ก็ขาย 300 บาทนะคะ อุ้ยมีหัวขาตั้งกล้องขายด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ ขาย 800 บาทนะคะ ลูกค้า แล้วก็ยังมีแฟลชด้วย ไซส์นี้นะคะ 400 บาทเท่านั้น มีเยอะนะคะ ฟิลเตอร์ก็จะอยู่ตามตะกร้าเลยนะคะ ในส่วนของด้านบนของเรานะคะ ก็จะเป็นกล้องวิดีโอตัวใหญ่นะคะ อยู่ในกล่องเลย นี่นะคะ มีสินค้ามากมายนะคะ ให้ลูกค้าเลือกซื้อ จะเปิดขายพร้อมกันนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 2 ตุลานี้นะคะ เป็นสินค้าล็อตใหม่นะคะ แต่สินค้าด้านเรานะคะ เป็นสินค้ามือสองนะคะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้า มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ชื่นชอบยี่ห้อไหนนะคะ สามารถเลือกซื้อกันได้เลย ตัวนี้เลนยาวมากของแล้วมาพบกันนะคะ ในวันอาทิตย์ที่ 2 นะคะโซนกล้องของเรานะคะ จะเปิดขายสินค้าล็อตใหม่เป็นวันแรกนะคะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ